กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนนะคะว่าช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ก็จะมีฝนตกหนัก แล้วก็ตกหนักมากในจังหวัดทางภาคใต้นะคะ เตือน สิบเอ็ด จังหวัดค่ะ ว่าให้เฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม แล้วก็รวมไปถึงน้ำท่วมขังที่ต้องรอการระบายด้วยนะคะ สิบเอ็ด จังหวัดที่เตือนก็ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สตูล ตรัง แล้วก็จังหวัดภูเก็ตค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เตือน สี่ จังหวัดดังต่อไปนี้นะคะ ให้เฝ้าระวังเรื่องของอ่างเก็บน้ำอะค่ะ ที่มันมีปริมาณน้ำ กักเก็บมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสี่ยงที่จะล้นแล้วก็ส่งผลกระทบสำหรับชาวบ้านที่อยู่ท้ายน้ำนะคะ ก็คือพื้นที่ของจังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานี แล้วก็ภูเก็ต แล้วก็กระบี่นะคะ ในขณะที่พื้นที่ของประเทศไทยตอนบนช่วงนี้อากาศก็เย็นลงนะคะ แล้วก็คาดการณ์นะว่าน่าจะเย็นมากๆเนี่ยก็เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยก็จะลดฮวบเลย โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานจะลดมากกว่าภาคอื่นๆนะคะ